รถแลกรถครับ <laughs> รถ M5000 มาแลก MU ห้าสิบเจ็ด นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมเซลปอนอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราไม่ได้อยู่กันที่ร้านครับวันนี้เราอยู่กันที่รถ <laughs> วันนี้ครับก็จะมีภารกิจครับที่จะต้องออกข้างนอกครับเนื่องด้วยก็จะได้มีโอกาสได้ไปตีเทิร์นรถครับผม ซึ่งรถที่จะเทิร์นเข้ามานี้นะครับทางลูกค้าก็เป็นรถ รุ่นถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งในตำนานเหมือนกันครับก็คือนะครับรถรุ่น M ห้าพัน นะครับเป็นรุ่นในตำนานนะครับรุ่นนี้ก็ถึกทนนะครับผมถ้าสนใจถ้าเกิดเทิร์นได้นะใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับรุ่น M ห้าพัน นะครับไม่รู้ว่าราคาจะได้กันกับลูกค้าหรือเปล่านะครับก็จะไปดูภารกิจของวันนี้นะครับว่าจะได้ไหมนะครับเพราะรุ่นลูกค้าสนใจที่จะเทิร์นนะครับเป็นรุ่น MU ห้าสิบเจ็ด ตัวใหม่ล่าสัตว์เฮ้ย <laughs> ตัวใหม่ล่าสุดนะเราไปดูกันนะครับซึ่งวันนี้นะครับมีพลขับครับเนี่ยเห็นอย่างนี้ไม่ใช่ว่าขับไปด้วยถ่ายถ่ายบล็อก <laughs> ถ่ายอันนี้ไปด้วยนะครับก็คือมีพลขับครับตรงนี้เซลล์ภูผาครับผม
สวัสดีครับผม
นี่ครับเป็นพลขับขับรถให้ตอนนี้ครับเซลล์ภูผาติดต่อเซลล์ภูผาได้ไงครับผม
ศูนย์หกสามครับหกสองสี่แปดสี่สองสองครับเซลล์ภูผา
อ่า นี่นะครับ ผู้รอๆนี่แหละมันชอบเบานะครับแต่ว่ามื้อนี้มันเบาแล้วนะครับผม <laughs> มันยานยันถึกตัดออก <laughs> อ่าครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าภารกิจที่เราจะไปวันนี้นะครับก็คืออยู่ที่บ้านนะครับอำเภอนาทมจังหวัดนครพนมครับก่อนนี้ก็จะได้เดินทางไปที่นครพนมครับซึ่งระยะทางก็ประมาณร้อยกว่าโลนะครับที่มีรถนะครับลูกค้าเก่าที่มีรถ รถไถนะครับ ที่อยากจะสนใจอยากจะเทิร์นเป็นรถใหม่เหมือนเจ้านี้ครับที่จะสนใจเทิร์น M ห้าพัน นะครับเป็น MU ห้าสิบเจ็ด นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ ถ้าเกิดว่าอยู่ไกลจนเกินไปที่เราไม่สามารถไปหาได้เราก็สามารถติดต่อกันทางทาง ไลน์ แอดได้นะครับทาง ไลน์ ได้นะครับหรือว่าติดต่อส่งรูปกันนะครับส่ง ไลน์ มานะครับในรูปที่จะใช้ในการส่งมาซ้ายขวาหน้าหลังส่งมาหาเรานะครับที่อยากจะให้ประเมินราคาให้นะเขาก็ส่งรูปถ่ายรูปเล่มนะครับมาให้ นะครับในการตีตีราคาให้ก่อนเอาเทิร์นไม่เทิร์นไม่ว่ากันอยู่แล้วครับจะเทิร์นหรือไม่เทิร์นไม่เป็นไรนะครับลองตีราคาดูก่อนได้ประเมินราคาดูก่อนได้ส่งมาหา ไลน์ แอดของเซลปอนปอนจะขึ้นไว้ข้างล่างนี้นะครับนี่นะครับ นะครับก็คือขึ้นตามหมายเลขโทรศัพท์ปอนนะครับ add ไลน์เข้ามาได้เลยหรือ add ไลน์ของน้องภูผาก็ได้ขึ้นมาครับเด้งมาเหมือนกันนะครับก็ส่งรูปซ้ายขวาหน้าหลังรูปรถที่เราจะเทิร์นนะครับเดี๋ยวทางเราจะตีราคาให้นะครับผมแต่นะครับยังไงก็นะครับก็อย่าลืม add ไลน์ไว้เฉยๆก็ได้ครับเผื่อมีข้อมูลข้อสงสัยอะไรก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ขอกำลังเดินทางไปมีอะไรดีๆเด็ดๆเดี๋ยวปอนจะนะครับถ่ายวิดีโอมาให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวถึงบ้านลูกค้าเจอกันใหม่จ้าสวัสดีครับ ครับแล้วตอนนี้เราก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ นี่เลย นี่ครับ นี่ครับ แล้วนี่ก็คือเจ้าของรถครับพ่อสรพงศ์ครับนี่ <laughs> แล้วก็นี่ครับรถที่จะนำมา turn ครับคือ M ห้าพัน ตัวนี้นะครับ บวกใบมีด ช่วงนี้พ่อสรพงศ์ก็เป็นลูกค้าเก่าของเราด้วยนะครับ เป็นลูกค้าคูโบต้าเราเป็นแฟนพันธุ์แท้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็มีรถเกี่ยว ดี ซี หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็คันนี้ครับที่จะ turn สีส้มสีน้ำเงินนี้หรือเปล่าครับ ไม่ใช่ <laughs> นะครับ นะครับ บวกใบมีดด้านหน้านะครับ แล้วก็ผานหกหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวพามาดูครับ ตัวตัวนี้ ก็จะ turn เป็น MU ห้าสิบเจ็ด นะครับ ตัวใหม่ล่าสัตว์ โอ้โหล่าสุด <laughs> พอหัวล้ออะไร นี่นะครับ M M ห้าพัน นะ ถ้าได้กันก็ใครสนใจตัวคันนี้นะครับ คันนี้สตาร์ทติดเปรี้ยงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปวิดีโอนะครับ อ๋อพ่อว่าลองสตาร์ทหน่อยพอจะโชว์ของครับ มาโชว์ของ M ห้าพัน คันนี้ครับ คันนี้ใช้งานกันนะครับ มาสดๆร้อนๆเลยครับ นะครับ เรามาดูกันนะครับ ดูสภาพเครื่องครับ เดิมๆมา สตาร์ทก็ติดเลยครับ ดูหางครับนี่ ขนาดมีถุงทวงถุงปุ๋ย <laughs> ขึ้นได้สบายๆครับ ใบมีดด้านหน้ายกได้ ยกขึ้นยกลงได้สะดวกครับ เดี๋ยวเราจะมาดูราคากันนะครับผม โอเคครับผม นี่ครับยกล้อโชว์ครับ เป็นไงครับ ถูกใจไหมครับ M ห้าพัน ครับ รุ่นในตำนานครับตัวนี้ นะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็ รุ่นนี้นะครับ ก็เป็นรุ่นที่นะครับ เป็นยุคบุกเบิกของคูโบต้าเลยนะครับ ก็ต่างคนก็ต่างรู้จักกันดีนะครับ M ห้าพัน ตัวนี้สุดทนนะครับ เป็นรุ่นในตำนานครับ ซ่อมง่ายดูแลง่ายครับผม confirm นะครับ โดยพ่อโสรพงศ์นะครับ <laughs> อ่าซึ่งตอนนี้ก็เป็นอันตกลงนะครับ เราจะ turn รถคันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการลอกลายของรถคันนี้นะครับ เพื่อทำการทำโปร turn รถให้กับลูกค้านะครับผม รถคันนี้ก็เดี๋ยวถ้าได้กันก็เดี๋ยวยังไงก็จะรถแลกรถครับ <laughs> รถ M ห้าพัน มาแลก MU ห้าสิบเจ็ด นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปลอกลายกันก่อนนะครับแป๊บนึงนะ เรียกรถครับนี่แล้วก็หมายเลขเครื่องช่วงไว้ตรงนี้นะครับทำการถูแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ให้ เซลล์ภูผาครับจัดการให้ครับ เซลล์ปอนก็ มือเลอะแล้วครับเม่นนะครับในการลอกลาย ผ่านการซ้อมมาจากทางร้านมากว่าร้อยคันในการลอกลายนะครับ
กว่าจะได้มาเป็นเซลล์นะครับผม ไม่ใช่ง่ายนะครับผมเนี่ย
พ่อบอกว่าเป็นลายสนิมหรือลายขีดตมบู๊ด้วย ลูกหมดแล้วครับขีดตมสนิมนี่น้ำมันน้ำมันนี่มือเปลี่ยนหมดแล้ว สำหรับ M ห้าพัน ตัวนี้นะครับ ก็ตีเทิร์นได้นะครับ สองแสนกว่าบาทนะครับ บวกโปรเข้าไปนะครับ ก็เลยได้ราคากันเป็นเงินดาวพอดี นะครับใครสนใจ เก่งกลางเก่งกลางเข้ามาได้นะครับเลยว่าวันตัวนี้ รถยังไม่ได้เข้าร้านเลยเสนอขายซะแล้ว <laughs> ลองติดต่อเข้ามาดูครับกับ M ห้าพัน ตัวนี้เนาะ รุ่นในตำนานครับ นานมากจริงๆครับ นานไม่นานก็ดูที่สังเกตที่คราบเลย <laughs> ว่านานขนาดไหน Oh no! ตอนนี้ก็เป็นอันตกลงนะครับผม ว่าลูกค้า จะตีเทิร์นนะครับเป็น MU ห้าสิบเจ็ด บวกใบมีด แล้วก็ผานเจ็ดอีกหนึ่งตัวครับ ซึ่งตอนนี้ก็คนค้ำเข้ามาแล้วครับผม นี่นะครับ พ่อขอเอกสารนะครับพ่อ ชื่อสวัสดีครับพ่อ ชื่อเดี๋ยวผมไทยไปก่อนนะครับ พ่อมนตรีเป็นคนค้ำประกัน นะครับ
เก้าหาบ่
เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ดพ่อ
หาเก็บ
เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด
แล้วจะไปมีมันยากเนาะ
อยากซื้อสด เออ
อย่าไปช่วยคันนี้นะเดี๋ยวนี้
เงินมือซื้อมือสอง เงินมือซื้อมือสองกันยังมาพ่อก็เลยว่าเสี่ยวมือสามเลยแนะนำเจ้าผู้ผาก็เลยแนะนำมือแปดให้พ่อ
นี่แหละอย่ามาช่วยคนนี้แหละพอคันนี้
อ๋อซอยเฮ็ดกันนะครับพ่อเอาจะสั้นแล้วนะพ่อกะเดี๋ยวผมไปเฮ็ดเรื่องให้นะครับกะ ข้อกะเหลือแต่ท้ายรูปหน้าเล่มส่งกลับมาหาปอนเนาะ ครับผมเดี๋ยวปอนเฮ็ดเรื่องให้แล้วก็พ่อก็เตรียมเอกสารมาให้ดิซิงเบิ้ง นะครับกะสิมีเรื่องของ
ตรวจสอบ
ที่ที่ทำกินที่พ่อให้ปอนเบิ้งมาให้แล้วล่ะนะครับที่ทำกิน
ลองมาตรวจสอบ
บัญชีธนาคารครับ ครับปัจจุบันไว้
ลิสซิ่ง ลิสซิ่งเขาตรวจสอบ
ครับลิสซิ่งเขาสิเข้ามานะครับเนาะหลังจากลิสซิ่งเขาปุ๊บอีกสักมือสองมือผลก็สิออกครับลิสซิ่งเขาสามารถลิสซิ่งเขาเมื่อนี้เมื่ออื่นตอนบ่ายๆหรือเมื่อเฮือตอนเช้าๆผลออกมาทีนะครับจะ
เอาไว้ได้เลย
ครับอนุมัติกันนัดมือกันรับรถ
เอาไว้ได้เลยคัน
มือรับรถกับรถแลกรถกัน
คันลิสซิ่งมาไว้ดิธนาคารมาเลยปรับเลยเบิ้ลนู่นนี่
นะครับ ข้าสั้นเดี๋ยวปอนกับน้องเดี๋ยวขอตัว กาละล่ากันได้พอนะเดี๋ยวพอกันมาเดี๋ยวผมโทรหา
ครับผมสวัสดีครับผม
โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไหน
อ่าและแล้วภารกิจ เทิร์นรถของเราวันนี้ก็ประสบความสำเร็จดีไหมครับ
เย้
เรียบร้อยไปได้ด้วยดีครับลูกค้าก็นะครับโอเคนะครับสนใจรายละเอียดที่เราเสนอไปนะครับก็จัดการยื่นเอกสารและนะครับเซ็นสัญญาไปเรียบร้อยนะครับ
ด้วยความหล่อ
เปลี่ยนจาก ไม่เกี่ยวกับความหล่อและลูกค้าแล้วก็ขอแล้วก็ขอบคุณนะครับที่นะครับ ทางลูกค้านะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับ ที่จะให้เราเทิร์นรถดูแลให้เราครั้งนี้นะครับให้เรารับใช้บริการครั้งนี้นะครับ ก็นะครับเปลี่ยนจากรถ M ห้าพัน ครับ รุ่นดึกดำบรรพ์ใช่ไหม
เป็นเอ้ยเป็นเอ็มห้าเจ็ดครับผม
เอ็มห้าพันเป็น MU ห้าสิบเจ็ด นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดโอ้โห
ครับผม ล่าสัตว์เอ้ยล่าสุดถูกแล้ว
ล่าสุดถูกแล้ว จะตลกไปไหนเนี่ยขับรถไปดูทางด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับสำหรับภารกิจนี้นะครับ ถ้าชอบยังไงหรือถ้าเราเองนะครับคุณท่านผู้ชมนะครับที่มีรถ รถเก่านะครับ หรือว่ารถคูโบต้าไม่จำเป็นต้องเป็นคูโบต้าก็ได้นะความจริงนะก็เป็นรถยี่ห้อรถไถยี่ห้อใดก็ได้ครับ ที่สนใจอยากจะ turn นะครับเป็นคูโบต้านะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาหาเราได้นะ ถ้าอยู่ใกล้ๆเราไปหาแวะเวียนได้ก็จะไปเห็นหน้ากันตัวจริง ๆ ตัวเป็นๆนะครับ ไปตามถึงบ้านเลยทีเดียวนะครับ หรือถ้าอยู่ไกลกันหน่อยก็อาจจะติดต่อส่งรายละเอียดกันทางไลน์นะครับ ก็ส่งรูปส่งรายละเอียดหรือว่า ทักแชททักไลน์เข้ามาได้นะครับผมทางเราก็ยินดีให้บริการนะครับให้สมกับคอนเซ็ปต์ที่ว่าถูกบริการดีมีอะไรครบที่ร้านเราคูโบต้าบ้านดุงนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็นะครับถ้าชอบใจยังไงก็อย่าลืมกด
สับตะไคร้
subscribe
เอ้ยสับ
กดไลค์กดแชร์ไว้เลยนะครับผมก็เผื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆนะครับก็ติดตามกันไว้นะครับใครยังไม่ติดตามติดตามเลยนะครับก็จะได้ไม่ได้ต้องพลาดนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับมีข้อมูลข่าวสารอะไรดีๆเด็ดๆยังไงนะครับเดี๋ยวก็รอติดตามกันชมต่อไปนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับผม